พวกเจ้าเกิดมา เพื่อร่วมครองพิภพ
แต่สุดท้ายแล้ว มนุษย์ทุกคนต้องชดใช้ เอาไงดีครับท่าน
เตรียมตัวออกศึก เคยมีแนวคิดว่า จะนำเหล่ายอดคนพลังเหนือ มาผนึกเป็นกลุ่มที่ยากจะต้านทาน เมื่อเราต้องการพวกเขา พวกเขาก็ต้องพร้อมลุย อย่างที่มนุษย์เราทำไม่ได้ ท่านทั้งหลาย พวกท่านจะรับมือศึกนี้อย่างไร
ไม่อยากเสียมารยาทนะ แต่ฉันไม่ชอบบู๊กับใครไม่รู้อ่ะ ตัวใหญ่แต่ใส่เกราะ แล้วถ้าถอดออกแล้วจะเหลืออะไรล่ะ ก็หนุ่มสุดฉลาดที่เป็นเศรษฐีและเพลย์บอยแถมหลงตัวเองด้วย ปีนี้ หากเราปกป้องโลกไม่ได้ เราก็แน่ใจได้ว่าเราล้างแค้นอย่างสะใจไปแล้ว ทีม Avengers โดย Marvel ดร.แบนเนอร์ คุณทำงานได้เยี่ยมมาก และผมชอบคุณมากเวลาคุณกลายร่างเป็นยักษ์เขียวขนาดมหึมานั่นน่ะ ขอบใจ เร็วๆนี้ในระบบ3มิติ